ตัวอย่างที่สามสิบหกนะคะอยู่หน้าที่สี่สิบ ตัวอย่างที่สามสิบหกหน้าสี่สิบอันนี้ครูจะไม่ อธิบายตามหนังสือ นะคะไม่อธิบายตามหนังสือไม่ ไม่กำหนด A B C ตามหนังสือ พร้อมนะคะตัวอย่างที่สามสิบหกหน้าสี่สิบ โจทย์ข้อนี้บอกว่า โรงเรียนนี้มีนักเรียนห้าร้อยคน มีห้าร้อยคนเพราะฉะนั้นเอกภพสัมพัทธ์ตรงนี้นะคะห้าร้อย ค่ะห้าร้อยคน โจทย์บอก จากนั้นโจทย์ก็บอกว่านักเรียนหญิงสามร้อยยี่สิบคน ครูก็ให้เนี่ย A เนี่ยเป็นผู้หญิงเขียนตรงนี้นะเป็นผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงสามร้อยยี่สิบ ค่ะ ผู้หญิงสามร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นครูก็ถามเลยว่า ผู้ชาย ผู้ชายให้เป็น B เนาะโอเคนะคะจะเหลือกี่คน เอ่อตามสำเนาทะเบียนบ้านก็มีแค่สองเพศนะคะชายกับหญิงเพราะฉะนั้นนักเรียนทั้งหมดห้าร้อยเป็นผู้หญิงไปสามร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเป็นนักเรียนชายเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครูก็ให้ B อ่ะเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะ B เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ทั้งหมดมันห้าร้อยคน ทั้งหมดห้าร้อยคนเป็นนักเรียนหญิงไปแล้ว สามร้อยยี่สิบวง A เป็นนักเรียนหญิงนะคะวง A เป็นนักเรียนหญิงสามร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นผู้ชายเราก็เอาห้าร้อยลบสามร้อยยี่สิบผู้ชาย วง B เป็นผู้ชายหนึ่งร้อยแปดสิบแล้ววง A กับวง B เนี่ยไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกันแต่ครูให้เขียนครูเขียนมาติดติดกันนะชิดกันเฉยๆ นะคะ A กับ B เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันแสดงว่า A กับ B เนี่ยห้าร้อย union กัน A กับ B union กันเนี่ยห้าร้อยรอบนอกนี้ไม่มีนะคะ ถ้ารอบนอกนี้คือคนไม่มีเพศก็คงไม่มี นะคะแสดงว่า A union B เนี่ยได้ห้าร้อยคน เป็นนักเรียนหญิงสามร้อยยี่สิบเราก็รู้ทันทีว่าเป็นนักเรียนชายหนึ่งร้อยแปดสิบ จากนั้นโจทย์บอกว่านักเรียนที่ไม่ใส่แว่น ไม่ใส่แว่นค่ะนี่ครูให้ไว้ตรงนี้นักเรียนที่ไม่ใส่แว่นค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ โอเคไม่ใส่แว่นสามร้อยแปดสิบแสดงว่าก็ใส่แว่น ใส่แว่นเท่าไหร่เออไม่ใส่สามร้อยแปดสิบแสดงว่าใส่แว่นกี่คนคะ ก็เอาห้าร้อยลบ สามร้อยแปดสิบ ก็เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะใส่แว่นหนึ่งร้อยยี่สิบคนค่ะ อ่าใส่แว่นหนึ่งร้อยยี่สิบคน ทีนี้โจทย์เขาบอกว่า นักเรียนชายที่ไม่ใส่แว่นตา นักเรียนชายที่ไม่ใส่แว่นตา ถ้ามีนักเรียนชายที่อ๋อโทษโทษนักเรียนชายที่ใส่แว่นตา ใส่แว่นตางั้นวง C เนี่ยครู C C นี่ให้เป็นแว่นนะคะ C ให้เป็นแว่นเนาะเป็นนักเรียนชายที่ใส่แว่นตาห้าสิบคนก็ต้องตรงนี้เนาะห้าสิบ นักเรียนชายที่ใส่แว่นตา ก็ห้าสิบ แต่เนี่ยเรารู้ว่า เรารู้ว่าคนใส่แว่นมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบคนค่ะ เห็นไหมข้อนี้ถ้าแค่คิดก็ง่ายๆเลยนะคะ วง C คือวงใส่แว่นนะคะ วง C คือวงใส่แว่น มีคนผู้ชายนักเรียนชายที่ใส่แว่นเนี่ยอยู่ห้าสิบ แล้วโจทย์บอกว่านักเรียนที่ไม่ใส่แว่นสามร้อยแปดสิบอ่าเราไม่สนคนคนไม่ใส่แว่น ใส่แว่น ก็ต้องเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบถูกต้องไหมลูกก็ต้องเอาห้าร้อย ตั้งลบด้วยสามร้อยแปดสิบงั้นคนที่ใส่แว่นเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบคนแสดงว่าวง C ทั้งวงอะค่ะ วง C ทั้งวงเนี่ย นะคะจำนวนสมาชิกของนักเรียนที่ใส่แว่นเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ แต่เป็นผู้ชายไปแล้วห้าสิบ งั้นผู้หญิงที่ใส่แว่น ผู้หญิงที่ใส่แว่นก็ตอบได้เลยนะคะไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายผู้หญิงที่ใส่แว่นมันก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ ห้าสิบ ก็ตอบเจ็ดสิบคนค่ะ เนี่ยตรงนี้เจ็ดสิบคนค่ะผู้หญิงที่ใส่แว่น เนาะจะเห็นว่าถ้าเราใช้แผนภาพเนี่ยง่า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 ยกว่าในหนังสืออะไรก็ไม่รู้ นะคะก็ตอบนักเรียนหญิงที่ใส่แว่นเจ็ดสิบเพราะนักเรียนชายไปแล้วห้าสิบโอเคนะคะ ก็จบแค่นี้ ค่ะนี่ครูแอบถามว่าเอาแล้วนักเรียนชายที่ ที่ไม่ใส่แว่น นักเรียนชายที่ไม่ใส่แว่นจะเหลือกี่คนก็ตอบหนึ่งร้อยสามสิบ ถูกไหมเพราะนักเรียนชายมีหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะตรงนี้คือนักเรียนที่ ที่ไม่ใส่แว่นนักเรียนชายที่ไม่ใส่แว่นก็ตอบหนึ่งร้อยสามสิบเขาไม่ได้ถามนะคะอันนี้เขาไม่ได้ถามนะ แต่ครูก็อยากตอบ นักเรียนชายมันมีหนึ่งร้อยแปดสิบคนแต่ใส่แว่นไปแล้วห้าสิบงั้นไม่ใส่แว่นก็หนึ่งร้อยสามสิบ นักเรียนหญิงมีเจ็ดร้อยเอ้ยโทษสามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบนะคะใส่แว่นไปแล้วเจ็ดสิบนักเรียนหญิงที่ไม่ใส่แว่นก็เอาสามร้อยยี่สิบลบออกไปด้วยเจ็ดสิบ สามร้อยยี่สิบลบออกไปด้วยเจ็ดสิบก็เหลือสองร้อยห้าสิบ นะคะสองร้อยห้าสิบเนี่ยลองบวกดูสิ ห้าร้อยไหมเนี่ย ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยค่ะเนี่ยอันนี้สองร้อยห้าสิบกับอันนี้ก็เป็นสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยคนโอเคถูกต้อง ถามอะไรก็ตอบได้หมดฟังอีกรอบนะคะ อีกรอบหนึ่งลูก เราไม่เขียนวิธีทำแบบในหนังสือนะคะ อ่าเขาบอกว่านักเรียนโรงเรียนนี้มีห้าร้อยคน ก็คือ ทั้งหมดเนี่ยค่ะมีห้าร้อยแต่ว่าแยกเป็นผู้หญิง เนี่ยวงนี้ครูให้เป็นผู้หญิงเขาบอกมาว่าผู้หญิงสามร้อยยี่สิบ เรารู้เองทันทีว่าผู้ชายหนึ่งร้อยแปดสิบ วง B เป็นวงผู้ชายหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ทำไมถึงรู้เพราะว่าเพศจะมีแค่สองเพศ เพศชายกับเพศหญิงเพราะฉะนั้นผู้ชายก็ต้องเอาห้าร้อยตั้งลบด้วยสามร้อยยี่สิบก็เลยเหลือวงผู้ชายเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบคน นะคะ จากนั้นมีคนใส่แว่นค่ะ คนใส่แว่นก็ต้องมีสองเพศ นะคะก็ให้เป็นวง C วง C เป็นวงใส่แว่น C อยู่ใน A ด้วย C อยู่ใน B ด้วยแต่ A กับ B เนี่ยต่างคนต่างอยู่แตะกันเฉยๆนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกันในวง C คือคนใส่แว่นค่ะ นะคะวงใส่แว่นเป็นผู้ชายซะห้าสิบ เป็นผู้ชายซะห้าสิบ เป็นผู้ชายซะห้าสิบทีนี้โจทย์บอกว่ามีนักเรียนที่ไม่ใส่แว่นสามร้อยแปดสิบลูก ไม่ใส่แว่นแต่เขาสนใจคนที่ใส่แว่น นะเขาถามเขาถามหาผู้หญิงที่ใส่แว่นเพราะฉะนั้นเราก็หาว่า อีคนใส่แว่นทั้งผู้หญิงผู้ชายกี่คนมีนักเรียนอยู่ห้าร้อยใส่แว่นไปสามร้อยโทษโทษไม่ใส่แว่นไปสามร้อยแปดสิบ มีอยู่ห้าร้อยไม่ใส่แว่นสามร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นเหลือใส่ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบคนในหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยค่ะวง C เนี่ยคือวงที่ใส่แว่นนะคะ ในหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยเป็นผู้ชายไปแล้วห้าสิบ งั้นผู้หญิงที่ใส่แว่นก็ตอบเจ็ดสิบ นะตอบเจ็ดสิบคน เนี่ยคำตอบได้แล้วเจ็ดสิบคนนี่กูก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วผู้หญิงที่ไม่ได้ใส่แว่นเหลือกี่คนก็เอาสามร้อยยี่สิบลบเจ็ดสิบก็ตอบสองร้อยห้าสิบโจทย์ไม่ได้ถามนะคะครูถามเฉยๆผู้หญิงที่ไม่ได้ใส่แว่นผู้ชายที่ไม่ได้ใส่แว่นก็หนึ่งร้อยแปดสิบลบห้าสิบเหลือหนึ่งร้อยสามสิบลอง ย้อนกลับดูว่าตัวเลขหมดเนี่ยต้องรวมกันได้ห้าร้อยนะคะผู้หญิงที่ไม่ใส่แว่น สองร้อยห้าสิบผู้หญิงที่ใส่แว่นเจ็ดสิบ รวมเป็นผู้หญิงสามร้อยยี่สิบ ผู้ชายที่ไม่ใส่แว่นหนึ่งร้อยสามสิบผู้ชายที่ใส่แว่นห้าสิบรวมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะงั้นสองวงนี้สามร้อยยี่สิบบวกหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับห้าร้อยตัวเลขถูกต้องทั้งหมดตรงนี้ไม่มีนะคะตรงนี้พวกไร้เพศไม่มีค่ะงั้นข้อนี้ตอบเจ็ดสิบค่ะก็จะพบว่าง่ายกว่าในหนังสือหน้าสี่สิบเอาโจทย์ของเขามาแปลงนะคะ